สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเวลาพักกินข้าวแล้วครับ กำลังสิเฮ็ดให้กิน กินข้าวเดี๋ยวไปถามแม่บ้านเบิ่งก่อนว่าสิได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็สิมา ป่นปลาซาบะกินค่ะ
ฮึป่นปลาซาบะ มันป่นได้อยู่ติปลาซาบะ
จ้า ป่นได้จ้า มันก็คือปลาทูนั่นล่ะ
ใส่น้อเบิ่งก่อน กำลังทอดครับ
เราก็ทอดปลา <coughs> ทอดบักพริก ป่นแห้งค่ะมื้อนี้ พอได้มีแจ่วจ้ำ
ปลาซาบะ เฮ็ดคือป่นบ้านเฮาเลยบ่ครับเฮ็ดคือจั่งป่นปลาทูนี่บ่
แม่นจ้ะคือจั่งป่นปลาบ้านเรานั่นล่ะ แล้วแต่ผู้มักดอกว่าใส่กระเทียม มันบ่มีผักหอม ใส่กระเทียมจัก เงี่ยงก่อน ปลาไหม้แล้วไปเอาปลาออกมา
เอา นี่ครับ เอาปลาซาบะใส่ครับแล้วก็ตำ ป่นแห้งติครับมื้อนี้
ป่นแห้ง
ปรุงแล้วครับ โอ้มื้อนี้เราสิมีหยังมาแกล้มมา กินใส่กันกับป่นครับผม มีหยังกินแหน่ น้ำปลา ผงนัวก็ใส่ไปแล้วครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับโลนหลายพร้อมครับหัวครับ
ปลาแดก
น้ำปลาร้าอิหยังนี่
ยายนี
น้ำปลาร้ายานียานีติสูตรต้นตำรับติ
ต้มตำรับครับต้มตำรับ
<laughs> เว้าผิดเว้าถูกแล้วครับหิวข้าวครับสั่น ขาดบ่ได้ก็แม่น ปลาแดกนะครับปลาแดกปลาร้าครับ อีสานบ้านเฮาเนาะครับ มีอยู่ซุบ้านซุเรือนซุหลังคาเรือน นี่แล้วนะครับ
ส่ำนี้ล่ะบ่ซิมดอก
นี่ครับอันนี้ก็เป็นอิหยัง ลวกผักบรอกโคลีครับ หาผักแก้มนะครับพี่น้อง บรอกโคลี ทราบว่าสิลวกผักแป้นครับ กินกับป่น กับบรอกโคลีเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็ลวกผักแป้นบรอกโคลีลวกแล้ว ลวกผักแป้นครับคั่วอยากน้อยๆแคบๆจักหน่อยครับคั่วครับ เดี๋ยวจังไดจังค่อยจะไปเบิ่งตอนแล้วเลยเนาะครับเนาะ ครับผมก็แล้วแล้วเนาะครับ ป่นปลาครับ นี่ป่นปลาครับ มีทอดปลาครับ ทอดปลาซาบะครับผม แล้วก็ลวกผักครับนี่ครับ มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม หิวข้าวแฮงครับ
เข้ม เข้มบ่ ใส่บักนาวบ่
เป็นหยังวะ แซ่บๆครับ
เอาน้ำมาเปิดมีดนะ ใส่บักนาวเลย ป่นสูตรใหม่ใส่บักนาว
เสียบไว้หรอกเข้ม
ช้อนมาสิ
น้ำต้มได้บ่
บ่ ส่ำนี้ล่ะ
บรอกโคลีครับ มันครับมันดีครับ ปลาซาบะมัน ก็อยากกินป่นครับผมก็เลยไปหา ปลา ปลาทูมันแพงครับ ปลาทูบ้านเฮาแพง จักบาท แพ็คหนึ่ง
สองตัว 3,000
สองตัว 3,000 อันนี้เล็กตัว
สี่ตัว
ที่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ 8,000 แต่ทูบ้านเฮาตัวน้อยเนาะ นี่เลยไง ซื้อมาแพ็คหนึ่งได้กินสองสามคาบด้วยครับปลาซาบะ มักแป้นบ้านเฮาครับ อยู่พี้ก็มีนะครับเด้อ ปลาซาบะมันดี
เค็ม
รสเกี๊ยวกวางครับนี่ มันเย็นเนี่ย
น้ำเนี่ย แก้วน้ำส้ม
ร้านนี้ครับ บอกเขาดิ
มื้อนี้เฮาสิบ่เน้นเว้าค่ะ เฮาเน้นกิน
มีเขาแล้วครับ สั่น เมื่อย นี่วันเสาร์นะครับ ลูกค้าหลาย เสาร์อาทิตย์
เฮาต้องทำเวลา
ทำเวลาเร็วที่สุดครับ
ฟ้าวกิน ฟ้าวพักผ่อน มีเวลาชั่วโมงหนึ่ง
เอาครับ อยู่นี่ อยากกินหยังก็ได้กินครับ ตลาดอยู่ใกล้ๆ ครับ แป๊บเดียวครับ พักเที่ยงก็ออกไปซื้อมากิน มาเฮ็ดกินได้ครับ พักบ่ายบ่แม่นพักเที่ยง
อิ่มละ
ฝากพี่น้องด้วยนะครับ แต่ว่าเบิ่งรับชมรับฟังแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่เป็นกำลังใจให้ผมครับ เพื่อที่จะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆครับผม สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปกับ คลิปคอนเทนต์ออกมาเดี๋ยวสิมา นำเสนอพี่น้องสุขุทุกคนครับ แซ่บอยู่ครับมื้อนี้ ผมอยากอยู่ อยากกินป่นว่ะ
ขอตัวก่อนนะคะ อิ่มแล้ว ไปเอนหลังก่อน
เริ่มเฒ่าแล้วครับ กินข้าวก็ต้องมีป่น มีป่นก็กินบ่แล้วครับ นี่มันเฒ่าอีหลีบุ
อิหยังว่าอยู่ชัดก็เขา
อิ่มแล้วครับผม อยู่ได้แล้วบัดนี้ สั่นว่าหั่นครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับเนาะ หนุ่มหนองแหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ได้เป็นกำลังใจให้ผม สิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมสิมาลงคลิปใหม่ๆให้เบิ่งนำครับ มื้อนี้หนุ่มหนองแหนกะสวัสดีครับ ขอบคุณครับ